อุ้ยจุ่มนี่งามเนาะทุกคนเนาะ นี่ โน่นทุกคนดูดู สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เข้าป่ายายมินเข้าป่าเนาะทุกคน อากาศมันร้อนยายมินก็เลยเข้าป่าว่ามาหาดูเห็ดเนาะ มาหาดูเห็ดจักจะได้เห็ดอะไร ถ้าได้เห็ดอะไรก็เอาเนาะทุกคน วันนี้ก็มาหาเลาะป่าส่องดูป่าว่าเห็ดอะไรออกเนื่องแถวเยอรมันเนาะ ก็ตอนนี้ยายมินก็อยู่ป่าแล้ว แต่บ่เห็นท่านได้เห็นเห็ดทุกคน เดี๋ยวเราไปหาเห็ดกันทุกคนยายมินเจอเห็ดหูหนูเนาะทุกคน นี่ก็เจอเห็ดแล้วได้เห็ดอะไรก็เอาหนานี่เยอรมันเห็ดบ่ทันได้ออกเนาะ ก็มาสำรวจป่าดูก็เจอเห็ดหูหนูทุกคน นี่จ้ะทุกคนเห็ดหูหนูเนาะ ยายมินก็เจอเห็ดหูหนูนี่ นี่ นี่ทุกคน เห็ดหูหนู นี่ อีกด้านนั่นข้ามไปด้านนั่นก็มีอยู่ทุกคนต้น ก็นี่ เพิ่งจะได้เก็บเห็ดหูหนูปีนี้ก็ได้ทุกคนนี่ นี่ทุกคนยายมินก็เพิ่งได้เก็บเนาะ หอแต่ได้เก็บนี่แหละครั้งแรกเลยแหละ เก็บเห็ดหูหนูตั้งแต่ยายมินมาอยู่เยอรมันเนาะทุกคน นี่มันก็มีขึ้นไปทางเชิงนี่ก็มีทุกคนนี่ นี่ เห็ดหูหนู อุ้ยดอกใหญ่ๆทุกคนเลย ได้เก็บเห็ดหูหนูแล้วยายมินเห็นแต่คนอื่นเขาเก็บเนาะทุกคน นี่ ข้างหลังนี่ก็มีทุกคนนี่ อีกด้านนึงนี่ก็มีนี่ ด้านนี้นี่ ทางนี้เนาะนี่ ข้างล่างนู่นทุกคนนู่น นั่น นี่ นี่ทุกคน นี่ ดอกยังงามๆอยู่เลยนี่ ยายมินก็เพิ่งเห็นปีแรกนี่แหละนี่นู่น เก็บใส่ตะกร้าแล้วเลยทุกคนเลยนี่ อุ้ยกำลังอ่อนๆทุกคนเลย ฝนตกเนาะมันก็เลยอ่อนขึ้น คิดว่านะ นี่ นี่ข้างล่างนี่ทุกคนดอกใหญ่ๆอุ้ยดีใจได้เก็บเห็ดหูหนู <laughs> ยายมินก็บ่เคยเก็บจักทีนี่ นี่ โอ้ อันนี้มันทรงจิเปื่อยแล้วทุกคน นี่อีก อุ้ย จุ่มนี่งามเนาะทุกคนเนาะ นี่ เอาไว้ไปแกงใส่หน่อไม้ <laughs> นู่น ทั้งนี้อีกทุกคนนี่ นี่ กล้องยายมินบ่ค่อยโฟกัสทุกคน มันอยู่ในร่มเนาะ มันซื่น เห็ดหูหนูมันออกนี่ อุ้ย ดอกใหญ่ๆ ทุกคน นี่ อึ๊บ โอ้ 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 กล้องสั่นทุกคนเอ้ย นี่ นี่ กำมือนึงเลย นี่ ได้เก็บเห็ดหูหนูแล้วที่นี่ยายมิน นี่ขอนเดียวทุกคน นี่ยายมินก็เจออีกแล้วน้อยนึงเนาะ นี่ทุกคน ตอนนี้มีอยู่น้อยเดียวทุกคนนี่ พี่น้อง ยายมินเดินมาอีกแป๊บนึง ยายมินก็มาเจอเห็ดหูหนูอีกแล้วทุกคน ไป ไป ไปดูกันทุกคน เห็ดหูหนู เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย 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 ตอนหน้ามันออกหลายๆ ยายมินก็บ่มาเห็นเนาะทุกคน นี่ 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 นี่จ้าพี่น้อง เห็ดหูหนู ยายมินเจอเห็ดหูหนูอีกแล้ว นี่ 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 ฝนมันตกมันขึ้นอีกทุกคน ทางนี้อีก ยายมิน ทางนู่นอีก นี่กำลังขึ้นก็มีเต็มเลยทุกคนนี่ อันนี้น้อยขึ้น นี่ อ่อนๆ นี่ นี่ทุกคน อุ้ย นู่น นู่น นู่นทุกคน อุ้ย เห็ดกำลังออก เห็ดหูหนูกำลังออก โอ้ เดี๋ยว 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 แป๊บนึงทุกคน นี่ นี่ เห็ดหูหนูกำลังออกพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นไหม นี่ทางเทิงนี่ก็มีทุกคนนี่ เห็ดหูหนูนี่ นู่นทางเทิงนู่น นู่น นี่ข้างล่าง ข้างล่างทุกคน เห็ดหูหนู ยายมินเจอเห็ดหูหนูแล้วนี่ โอ้ย นี่ทุกคน งาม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 นี่ นี่ นี่ โอ้ย นี่ นี่พี่น้อง เห็ดหูหนู นี่ไหม ทางนู่นก็ออกนู่น นู่น กิ่งไม้ทางนู่นก็ออก นี่ไหม ยาวมาถึงนี่เลยนี่ นี่ นี่ ไหนอีก โอ้ย ทุกคน ออนซอนเห็ดหูหนู นี่ นี่ นู่น นู่น กิ่งนู่นก็ออกทุกคน นู่น ไปทางนู่น เดี๋ยวยายมิ้นหาดูอีกก่อนทุกคน มีบ่ แล้วเรายังค่อยเก็บเอาทุกคน เดี๋ยว นี่ต้นนึงทางนี้อีก นี่ นี่ ต้นทางนี้ทุกคนนี่ เดี๋ยวมาดูดูว่ามันเกิดบ่ ป๊าด ยายมิ้นบ่รู้ว่ามันเกิดอยู่แถวนี้เนาะทุกคน โอ้ มีอยู่ นั่น นั่น มีอยู่ทุกคน ป๊าด แห้ง แห้งแล้วก็มีทุกคนนู่น ทางนู่นก็มี เดี๋ยวยายมิ้นไปเก็บเอาเนาะ ตรงนี้ เก็บเอาตรงนี้ก่อนทุกคน นี่ อุ้ย มันกำลังขึ้น มันบ่ทันได้ใหญ่ทุกคนเอ้ย ตรงนี้กำลังขึ้นนี่ ดอกน้อยๆ อยู่ นี่ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> พี่น้องเอ้ย นี่ มาลุ้นเสยยายมิ้นแหม เก็บเห็ดหูหนูนำยายมิ้นเด้อทีแรก <laughs> ว้าย นี่ ดอกกำลังอ่อนๆ ทุกคน กำลังขึ้น ยายมิ้นนึกว่ามันแก่แล้ว นึกว่าฝนมันตกแล้วมันขึ้นมาใหม่ นี่ กำลังขึ้น นี่ อุ้ย เนาะ นี่ นี่ที่มันเหี่ยว ของที่นี่ เน่าทิ้งแล้วก็มีทุกคน เออ ยายมิ้นได้เก็บเห็ดหูหนูแล้วนี่มันเน่าทิ้งทุกคนเลย ป้าเราไปเก็บขอนของเราที่ นี่ใกล้ๆ กันนี่ นี่ ตอนนี้ก็ได้แค่นี้ทุกคน มาบ่แม่นหน้ามันเนาะ ฝนตกลงมามันก็จิ หน้าที่มันเกิดยายมิ้นบ่ได้มาดูตรงนี้ทุกคน มันก็สั่นๆ หน่อยนึง ยายมิ้นก็เดินระวังเนาะ เฮ้ย นี่ทุกคนเลย เมื่อกี้เก็บตอนั่นก็ได้นี่ เนาะ เรามาเก็บตอนี้กันอีกทุกคน นี่ โอ้ย ฟินๆ แค่นี้ก็ดีใจแล้วทุกคนเอ้ย ได้เก็บเห็ดเนาะ มีความสุขที่ได้เก็บเห็ดเนาะ <laughs> เก็บนำยายมิ้นเด้อทุกคน โอ้ย ยุงหลายหลายทุกคน ยุงตอม นี่ โอ้ย นี่แหม นี่กำลังขึ้นนี่ ทุกคน โอ้ เนาะ นี่แหม งามๆ ทุกคน ยายมิ้นก็บ่ได้ถุงมือมาดอกคือ ยุงตอมคัก ยุงหลายหลายหน้านี่ทุกคนนี่ อันนี้กำลังขึ้นนี่ งามๆ นี่ โอ้ยเนาะ มันอีกแล้ว แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ได้เก็บเห็ดเนาะทุกคน เฮ้ย ใครมาเก็บเห็ดก็จิเห็นเห็ดก็ดีใจแล้วเนาะ แค่นี้ก็ พอจะเก็บครั้งแรกเนาะ นี่ คน นี่ นู่น เห็ดหูหนูแล้วนู่น งามๆ ทุกคน นี่ นี่ ทางนี้อีก นี่ ยายมินก็จิเก็บซ่าๆ ทุกคน เนาะ เก็บไว้หลายกล้องก็ปวดหัว โน่นทุกคนดู ดู โน่น โน่นทางเทิงอีก นี่ นี่ โอ้ย งามๆ ทุกคนเลย โน่นของเรา ฮะ นี่อีกทุกคน มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดหูหนูนำยายมินเนาะ เรียกขวัญให้ยายมินเด้อ เพิ่งเก็บเห็ดหูหนูครั้งแรก ตั้งแต่เกิดมาวะ <laughs> เพิ่งเคยเก็บนี่แหละ เห็นแต่เขาเก็บเนาะทุกคน นู่น โอ้ย ทางโน่นอีก นี่ อันน้อยๆ ก็จิจ่งไว้ก่อนทุกคน ให้มันใหญ่เนาะ นี่ นี่ นี่อีก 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 นี่ นี่ นี่ทุกคน นี่ นี่ อุ้ย ดีใจหลายได้เก็บเห็ดหูหนูทุกคนเอ้ย ก็บ่เคยเก็บจักทีเนาะ เห็นแต่เขาเก็บ ดีใจ ดีใจ นี่ข้างล่างกำลังเกิด เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน อุ้ย พี่น้องดู มันกำลังขึ้นนี่ อยู่ข้างล่างนี่ นี่ นี่ กำลังขึ้น ตุปุตะปีน้อยๆ นู่นทุกคน เอาไว้เดี๋ยวมาเก็บรอบหลังอีก นี่ นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่แม่งกำลังขึ้นแม่ทุกคนนี่ นี่ นี่กำลังขึ้นนี่ โอ้ย เตะกล้องทุกคนเลย ขอโทษที กำลังขึ้น นู่นไปทางโน้นกำลังขึ้นทุกคนนู่น นี่ดอกใหญ่แล้วก็มี กำลังขึ้นนี่ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน อุ้ย ทุกคน รอบหน้ายายมินมาเก็บแสดงว่าต้องได้หลายแท้แล้วนี่ กำลังขึ้นเต็มเลยทุกคนเอ้ย เห็ดกำลังขึ้นนี่ นี่ ดอกน้อยๆ อยู่ นู่น นู่น กำลังขึ้น เห็ดกำลังขึ้นทุกคน โอ้ย นี่ เนาะ ขอนนี่แล้วกะ นู่นเหลืออีกหน่อยนึงทั้งนู่นทุกคน นี่ตรงนี้อีกทุกคนนี่ เห็ดกำลังขึ้น ยายมินนึกว่าอันนั้น นี่ทุกคน โอ้ย ดีใจได้เก็บเห็ดแค่นี้ก็ดีใจแล้ว นู่นดู สองขอนทุกคนเลย ไปเราไปหาอีกทุกคน ไปหาดูต่อเนาะ เผื่อได้อีกเนาะทุกคน ไป เห็ดกันทุกคน สรุปเห็ดวันนี้นี่ เราได้เห็ด นี่ ก็หลายอยู่ทุกคนนี่ ได้หลายอยู่นี่ พอแกงเลยแหละทุกคน <laughs> เห็ดหูหนูยายมินเนาะนี่ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้เนาะทุกคน เนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ยายมิน กดไลค์กดแชร์ยายมินคือเก่าเนาะ เก็บเห็ดหูหนูครั้งแรกเนาะ ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยเก็บเนาะ เพิ่งจะหาเห็นทุกคน คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เนาะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคน จักจิเป็นอะไรเนาะ ตอนนี้เห็ดบ่ทันได้ออก ยายมินก็จะอยู่บ้านกินข้าวทำกับข้าวไปก่อนเนาะ ถ้าเห็ดออกแล้วยายมินก็จะไปเก็บให้ดูคือเก่าเนาะทุกคน บายจ้า